วิธีการใช้ชุดตรวจหาแอนติเจนของเชื้อโควิด by บอสันไบโอเทค ล้างมือและทำความสะอาดบริเวณที่จะทดสอบและเช็ดให้แห้ง ขั้นตอนที่ 1 ตรวจสอบชุดทดสอบให้แน่ใจว่าไม่มีสิ่งใดเสียหาย แตกหักหรือชำรุด ไม้เก็บตัวอย่างที่ทำให้ปราศจากเชื้อ หลอดหยดของเหลวและหลอดที่มีสารเคมีสกัด แถบตรวจ คู่มือการใช้งาน หรือสแกน QR Code เพื่อชมคลิปสาธิตวิธีการใช้งาน สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 14 ปี ควรใช้งานภายใต้การดูแลของผู้ใหญ่ หากเด็กรู้สึกเจ็บปวดระหว่างการใช้งาน ให้หยุดทำการทดสอบทันที ขั้นตอนที่ 2 เตรียมหลอดที่มีสารเคมีสกัด และหลอดหยดของเหลวสำหรับชุดทดสอบ โดยนำมาวางที่สำหรับวางหลอดหยดของเหลวด้านหลังกล่อง หมุนฝาหลอดที่มีสารเคมีสกัด เปิดให้ห่างจากใบหน้าของคุณ และระวังอย่าให้สารเคมีสกัดรั่วไหลออกมา ขั้นตอนที่ 3 เปิดบรรจุภัณฑ์ โดยค่อยๆนำไม้เก็บตัวอย่างที่ทำให้ปราศจากเชื้อออกจากบรรจุภัณฑ์ ข้อควรระวัง การนำไม้เก็บตัวอย่างที่ทำให้ปราศจากเชื้อออกจากบรรจุภัณฑ์ ไม่ควรนำมือไปสัมผัสปลายด้านที่มีสำลี สอดไม้เก็บตัวอย่างที่ทำให้ปราศจากเชื้อเข้าจมูกด้านใดด้านหนึ่งอย่างระมัดระวัง หมุนไม้เก็บตัวอย่างที่ทำให้ปราศจากเชื้ออย่างน้อย 3-5 ครั้ง นำไม้เก็บตัวอย่างที่ทำให้ปราศจากเชื้ออันเดียวกันทำซ้ำกับจมูกอีกข้างหนึ่ง ใส่ไม้เก็บตัวอย่างที่ทำให้ปราศจากเชื้อลงในหลอดหยดของเหลว หมุนไม้เก็บตัวอย่าง 3-5 ครั้ง แช่ไม้เก็บตัวอย่างที่ทำให้ปราศจากเชื้อไว้ในหลอดหยดของเหลว 1 นาที ใช้นิ้วบีบหลอดหยดของเหลวและเอาสารละลายออกจากสำลีให้มากที่สุด ปิดฝาหลอดหยดของเหลวให้แน่น ขั้นตอนที่ 4 นำแถบตรวจออกจากบรรจุภัณฑ์ วางบนพื้นราบ แถบตรวจเมื่อนำออกจากบรรจุภัณฑ์แล้วควรใช้โดยทันที หยดตัวอย่างที่อยู่ในหลอดหยดของเหลวลงแถบตรวจ 3 หยดอย่างเบามือ ระวังอย่าให้เกิดฟองอากาศในแถบตรวจ รอดูผลการทดสอบ 15-20 นาที ผลลัพธ์แสดงผล 1 ขีด คือไม่พบแอนติเจนต่อเชื้อโควิด ถ้าผลลัพธ์แสดงผล 2 ขีด คือพบแอนติเจนต่อเชื้อโควิด ผลการทดสอบหลังจาก 20 นาทีอาจจะไม่ถูกต้อง เมื่อผลตรวจเป็นผลลบ ให้สังเกตอาการและตรวจซ้ำทุก 3-5 วัน เมื่อผลตรวจเป็นผลบวก ให้ตรวจยืนยันซ้ำอีกครั้งด้วยวิธี RT-PCR เมื่อผลทดสอบไม่สามารถแปลผลได้ ให้ใช้ชุดตรวจอันใหม่ทดสอบซ้ำ ขั้นตอนที่ 5 การทำลายของเสียหรือสารอันตรายที่เกิดจากการทดสอบ ทำได้โดยการเติมน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอก ลงในหลอดที่มีสารเคมีสกัดและชุดตรวจ และทิ้งหลอดที่มีสารเคมีสกัดและชุดตรวจลงในถุงพลาสติก จากนั้นมัดปากถุงให้มิดชิด พร้อมทั้งเขียนหน้าถุงว่าชุดตรวจโควิด-19 และทิ้งรวมกับขยะอื่น นอกจากนี้หากมีถังขยะสีแดงใกล้กับจุดที่ท่านใช้ชุดตรวจ ควรทิ้งลงในถังขยะสีแดง หมั่นล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง และใส่แมสเมื่ออยู่ในพื้นที่สาธารณะ ด้วยความห่วงใยจากบอสันไบโอเทค และบริษัทซิงไทเทรดดิ้งจำกัด